พรบแรงงานสัมพันธ์ ในปี สิบแปด ต้องบอกแบบนี้ค่ะท่าน พรบแรงงานสัมพันธ์มันคือกฎหมายที่กำหนดแนวทางปฏิบัติต่อกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง แนวทางนั้นเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับเงื่อนไขการจ้างและการทำงาน รวมทั้งจะกำหนดวิธีขั้นตอนการระงับการความขัดแย้ง หรือข้อพิพาทแรงงานที่เกิดขึ้นระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างใจเย็นอ่ะพูดแค่นี้ก่อนว่าโอเคมันเป็นแนวปฏิบัติต่อกันเกี่ยวกับเงื่อนไขการทำงานเราจะเรียกมันว่าข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างโอเคนะเราจะมาดูแบบนี้ก่อน นี่เราจะไปโฟกัสเลยเรื่องที่ข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างเดี๋ยวจะขออนุญาตบอกตัวละครนิดนึงตัวละครที่จะโผล่มาในพรบแรงงานสัมพันธ์หลักๆจะมีแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะขอใช้คำว่าฝ่ายเนาะคำว่าฝ่ายเนี่ยฝ่ายนายจ้างก็รวมถึงตัวลูกจ้างแล้วก็รวมถึงสมาคมนายจ้างซึ่งเป็นองค์กรของนายจ้างถามว่าทำอะไรไอสมาคมนายจ้างเนี่ยทำหน้าที่เป็นตัวแทนของนายจ้างใช่นะไม่เช่นการไปเจรจากับลูกจ้างแบบนี้เอาเป็นว่ารู้ตัวละครก่อนว่าโอเคมันมีฝ่ายนายจ้างซึ่งก็คือนายจ้างไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลแล้วก็รวมถึงสมาคมนายจ้างแตะไว้แค่นี้ก่อนเอาเป็นว่าให้รู้ตัวละครไม่มีประเด็น